สวัสดีครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง VC Channel นะครับ ช่องของสาวผู้ไทยเลี้ยงแบ้นะครับ วันนี้เราก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ การปลูกไผ่กิมซุงนะครับขยายพันธุ์ด้วยแขนงนะครับ ต้นนี้เราก็ ลงดินไปก็ได้ ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ ที่เราปลูกไว้นะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงของมันนะครับ เพราะว่า วันนี้เราก็มาก็จะเจอหน่อของมันแล้วนะครับ นี่นะครับเขาก็แตกหน่อแล้วนะครับ เราลงดินได้หนึ่งเดือนนะครับกิ่งชำของเรานะครับ จะได้ขนาดนี้นะครับ น่ารักมากนะครับปลูกไผ่ง่ายมากด้วยนะครับ หน่อของเขาก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หน่อแรกนะครับก็แทงหน่อออกมาแล้วนะครับตรงนี้ น่าปลูกครับไผ่ชนิดนี้ ไผ่กิมซุงนะครับ เราใช้แขนงปลูกนะครับ ชำ มันจะแตกต่างมากเลยนะครับสำหรับหน่อกับแขนงนะครับขนาดของเขาจะ ไกลกันมากนะครับสำหรับหน่อไผ่กิมซุงเพราะว่าหน่อหน่อใหญ่นะครับ ต้นแม่กับลูกนี่จะแตกต่างกันคนละครึ่งเลยนะครับขนาดของเขานะครับ หนึ่งปีได้กินหน่อนะครับ แต่ตาม ที่เขาวิจัยออกมาแล้วมันก็จะอยู่ในประมาณแปดเดือนนะครับ ได้กินหน่อนะครับ คือเขาว่ากินหน่อก็คือหน่อที่ใหญ่นะครับ กินได้นะครับแต่อันนี้มันจะเป็นหน่อหน่อแรกนะครับ หน่อเขาก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหน่อที่สองที่สามจะแทงไวมากนะครับ ถ้าเราเห็นหน่อแรกแล้วหน่อที่สองจะตามมา ไวมากหน่อที่สามที่สี่นะครับไผ่ ปลูกไผ่นะครับปลูกง่าย ขายก็ได้ราคาด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ราคา ไผ่จะรู้สึกว่าจะดีมากนะครับเพราะว่าหนึ่ง ปริมาณนะครับ ปริมาณมันก็ได้เยอะน้ำหนักเยอะนะครับ ต่อกอต่อ หน่อก็ ต่อกอก็ปริมาณหน่อเยอะต่อหน่อก็น้ำหนักเยอะนะครับสำหรับไผ่กิมซุง ตลาดต้องการมากนะครับเพราะว่าทำอาหารได้หลายอย่างเป็นเมนู แกงอะไรต่างๆนะครับสำหรับ อาหารทางภาคกลางจะ ใช้หน่อไผ่เยอะนะครับ หลายเมนู แต่สำหรับภาคอีสานของเราก็ ก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ หลายเมนูเหมือนกันแกง จะเป็นแกงอะไรแกงหลายอย่างนะครับ เราทำเมนูกินกันกับข้าวเหนียวแล้วก็อร่อยเหมือนกันนะครับ นี่ผมถ่ายไผ่ให้ดูนะครับ ลงดินประมาณหนึ่งเดือนก็จะได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม